สวัสดีค่ะน้ำส้มจากร้านลูกไม้วิภานะคะ คลิปนี้เป็นรหัสสินค้าที่ 280 ค่ะ 280 รหัสด้านบนซ้ายมือต่อทั้งคลิปนะคะ ช่องทางการติดต่อถ้าหากสนใจสินค้าตัวนี้นะคะ คุณแม่คะไลน์มาสั่งแล้วก็หรือโทรมาสั่งนะคะ ที่เบอร์ที่ให้ไว้ด้านบนขวามือนี้นะคะ ย้ำให้อีกครั้งหนึ่งนะคะ คุณแม่คะเพื่อความปลอดภัยในข้อมูลส่วนตัวของคุณแม่ทุกคน ห้ามพิมพ์ชื่อนามสกุลเบอร์โทรที่อยู่ลงใต้คลิปนี้นะคะ มันเป็นสาธารณะนะคะ ใครๆก็สามารถเห็นข้อมูลตรงนี้ได้นะคะ ไม่ใช่เพียงแค่ร้านลูกไม้วิภาเห็นนะคะ ใครๆก็เห็นได้ อาจจะเป็นมิจฉาชีพเห็นก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าสนใจสินค้าของเรา คุณแม่ไลน์มาสั่งหรือโทรมาสั่งที่เบอร์ที่ให้ไว้เท่านั้นนะคะ แล้วก็น้ำส้มจะลงลิงก์เข้าร่วมไลน์กลุ่มไว้ให้ด้วยในคลิปนี้นะคะ เพื่อเวลาลงคลิปใหม่ๆคุณแม่จะได้เห็นก่อนใครค่ะคลิกเข้าไปในร่วมไลน์กลุ่มลูกไม้วิภาได้เลยค่ะ ก็รหัส 280 นะคะ ตัวนี้นะคะเป็นเสื้อคอตตอนญี่ปุ่นค่ะ เป็นเสื้อคอตตอนลายปักนะคะ แบบนี้นะคะ ต้องบอกว่าแบบนี้เนี่ยสวยหรูดูแพงเกินราคาไปมากๆเลยค่ะ ราคาตัวนี้นะคะ คุณแม่คะบอกก่อนเลยค่ะ แค่ 690 บาทเท่านั้น แต่ดูดีมากๆคุณแม่ขาเนี่ยค่ะ สวยดูดีมากๆเลย แล้วต้องบอกว่ารุ่นนี้นะคะ 280 เนี่ยคอตตอนตัวนี้นะคะ รายนี้มาเป็นรอบ 2 แล้วค่ะ แน่นอนว่าถ้าขายไม่ดีนะคะ ไม่เติมสต็อกไม่ rerun มารอบ 2 ค่ะ รอบนี้นะคะมีสีใหม่มาให้ 2 สีด้วยค่ะสำหรับใครที่ยังไม่ได้งานตัวนี้ไปนะคะ เดี๋ยวเราไปดูแบบกันค่ะ ตัวนี้นะคะเนื้อผ้าค่ะ เนื้อผ้าจะเป็นเนื้อคอตตอนนะคะ เป็นเนื้อคอตตอนแท้คอตตอน 100% นะคะ ใส่สบายคุณแม่ค่ะไม่ร้อนค่ะ ตัวนี้แบบค่ะ ตัวนี้เป็นแบบที่ค่อนข้างที่จะแบบใส่สวยใส่เป็นทางการใส่แล้วดูดีนะคะ นั่นก็คือจะเป็นคอปกเชิ้ตนะคะ คอจะเป็นคอปกเชิ้ตแบบนี้นะคะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นงานเจาะโปโลค่ะ เจาะโปโลขึ้นมาลงมาแบบนี้นะคะ แขนนะคะ ตัวนี้จะเป็นแขนกระบอกใหญ่นะคะ ตัวนี้เป็นแขนกระบอกใหญ่แบบนี้นะคะ ก็ด้านล่างนะคะ ด้านล่างของตรงช่วงตัวนะคะ แล้วก็ตรงด้านล่างของแขนนะคะ จะมีงานปักให้นะคะ นี่ค่ะ งานปักจะเป็นงานคุมโทนนะคะ ตัวนี้จะใช้สีเดียวเท่านั้นปักก็คือสีขาวนะคะ จะเป็นลายดอกไม้ค่ะ นี่ แล้วก็แบบว่ารับกันได้อย่างลงตัวสวยมากๆเลยนะคะ นี่ค่ะ สำหรับไซส์นะคะ ตัวนี้เป็น free size มีไซส์เดียวนะคะ นั่นก็คืออกเสื้อ 44 นิ้ววัดจากรักแร้ซ้ายมารักแร้ขวาช่วงนี้ได้ 44 นิ้ว สะโพก 46 นิ้ว ความยาว 24 นิ้วค่ะ นี่นะคะ ด้านหน้าจะเห็นลายปักแบบนี้นะคะ ด้านหลังก็จะเห็นลายแบบนี้เช่นกันค่ะ ลายทั้งหน้าและหลังลายสวยมากๆค่ะ นี่สวยค่ะคุณแม่ตัวนี้นะคะ แล้วก็รุ่นนี้น้ำส้มมีมาให้ 4 สีให้เลือกกันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูสีกันค่ะ สีที่น้ำส้มใส่มาเปิดคลิปค่ะ ตัวนี้เป็นสีชมพูค่ะ แน่นอนว่าผู้หญิงอย่างเราเนี่ยต้องมีสีชมพูไว้ติดไว้ใช่ไหมคะถ้าใครชอบตัวที่น้ำส้มใส่อยู่นี้นะคะ สั่งรหัส 280 สีชมพูค่ะ สวยค่ะคุณแม่สีชมพูสีมันเป็นชมพูที่แบบว่าไม่ใช่ชมพูหวานแบบหวานเด็ก แล้วก็ไม่ใช่ชมพูเข้มแบบใส่ละมืดใส่ละคำนะคะ ตัวนี้เป็นชมพูกลางๆที่ผู้ใหญ่หน่อยน่าจะชอบใส่ได้ แมทกับข้างล่างได้ง่ายมากอย่างวันนี้น้ำส้มแมทกางเกงสีครีมมาค่ะ สวยหวานมากๆเลยนะคะสีต่อไปที่ต้องบอกว่าเป็นสีใหม่นะคะนั่นก็คือสีน้ำตาลค่ะ สวยดูดีมากคุณแม่ค่ะนี่ค่ะสีน้ำตาลนะคะอันนี้ราคาแค่690เท่านั้นนะคะแน่นอนว่าถ้าขึ้นห้างเป็นพันแน่นอนดูดีแล้วก็ของเราเป็นคอตตอนแท้นะคะเป็นคอตตอนแท้ 100% แน่นอนค่ะอันนี้เป็นลายปักลายดอกไม้ข้างล่างนะคะปักให้แน่นมากทั้งช่วงด้านหน้าแล้วก็ช่วงด้านหลังเลยค่ะนี่นะคะก็สีใหม่อีกสีหนึ่งนั่นก็คือสีส้มค่ะหุยตายเดี๋ยวนะส้มจัดระเบียบนิดนึงนะคะพอดีเพิ่งรีดเมื่อกี้เลยแล้วก็รีดแล้วก็มาถ่ายแป๊บนึงค่ะสีใหม่สีที่2นะคะอีกสีหนึ่งนั่นก็คือสีส้มค่ะไม่เห็นแล้วสีส้มเราไม่ต้องตกใจไปว่าแบบสีมันจะแป๊จะฉูดฉาดไหมเดี๋ยวน้องส้มไปเปลี่ยนให้ดูรับรองว่าต้องหลงรักสีนี้แน่นอนสีใหม่นี้สวยค่ะสะดุดตาที่สุดเลยนะคะสวยทุกสีค่ะคุณแม่สต็อกมีเท่ากันนะคะต่อมาอีกสีหนึ่งค่ะตัวนี้ก็เป็นขาดไม่ได้เลยนะคะสีแบบว่าใครอยากได้อารมณ์แบบสุภาพเรียบหรูดูดีใส่ได้เรื่อยใส่ได้นานก็จะเป็นสีนี้ค่ะตัวนี้จะเป็นสีกรมนะคะดูดีทั้ง4สีเลยค่ะแล้วแต่ชอบเลยนะคะมี4สีตามนี้นะคะถ้าใครเห็นแล้วถูกใจสั่งได้เลยค่ะสีชมพูสีใหม่นะคะสีส้มสีน้ำตาลแล้วก็สีกรมค่ะตัวนี้จะเป็นสีกรมนะคะ รหัส 280 ค่ะ ตัวนี้เป็นสีน้ำเงินน้ำทะเลนะคะ เมื่อกี้น้ำส้มบอกว่าสีกลมนะคะ ความจริงเนี่ยเมื่อกี้แอบดูอีกรอบนึง มันไม่ใช่กลมนะคะ มันไม่ได้มืดขนาดนั้นนะคะ ตัวนี้เป็นสีน้ำเงินน้ำทะเลค่ะ ก็น้ำเงินเข้มนิดนึงนะคะ ตัวนี้สีสวยคุณแม่ดูจากในรูปในกล้องได้เลยนะคะ ตัวนี้สีสวยพอสีมันแบบดูกำลังดีค่ะ แล้วก็ผสมผสานกับปลายปักโทนขาวที่มาคุมโทนกันแบบนี้นะคะ ด้วยแบบด้วยเนื้อผ้า ตัวนี้ต้องบอกว่าแพงเกินราคาจริงๆค่ะ ราคาแค่690เองค่ะ คุณแม่ขาได้เสื้อใส่ไปทำงานใส่ไปเที่ยวหรือว่าใส่ไปแบบหลายโอกาสมากเลยได้ดูดีขนาดนี้นะคะ690 บาท โอนชำระจะส่งฟรีเก็บปลายทางบวก50 บาทนะคะ ไซส์ดีด้วยค่ะ คุณแม่ไซส์ 44 นิ้วนะคะ บอกเป็น guideline ค่ะน้ำส้มอกจริงแค่ 33 นิ้วนะคะ ก็ใส่เสื้อ 44 ในการรีวิวเหมือนกันค่ะ เพราะฉะนั้นคุณแม่ถ้าบอกว่าอกจริง 36 38 ใส่ได้ค่ะ ก็ดูจากน้ำส้มเป็นตัวอย่างนะคะ นี่ค่ะ ตัวนี้รหัส 280 นะคะ ตัวที่กำลังใส่อยู่นี้เป็นสีน้ำตาลทองค่ะ ก็เห็นได้จากในคลิปเลยนะคะ ตัวนี้ไม่ใช่น้ำตาลมืด ไม่ใช่น้ำตาลเข้มใส่แล้วมืดใส่แล้วดำไม่ค่ะ ไม่เลย ตัวนี้เป็นน้ำตาลสว่างน้ำตาลทองค่ะ เหมือนเจือเหลืองลงไปนิดนึงนะคะ สีใส่แล้วดูแพงมากค่ะสำหรับรุ่น 280 มี4สีนะคะ น้ำส้มแนะนำเลยว่าสวยทุกสี ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับคุณแม่ชอบแล้วว่าชอบสีไหน หรือจะเก็บหลายๆสีก็ได้นะคะ ตัวนี้เป็นเนื้อผ้าคอตตอนรับรองว่าใส่สบายไม่ร้อนไม่เหนียวเหนอะหนะไม่คันแน่นอนค่ะ 280 นะคะ สีน้ำตาลทองค่ะ สวยทุกสีนะคะ ด้านหน้าค่ะ ด้านหลังนะคะ ตัวนี้รหัส 280 นะคะ ตัวนี้เป็นสีส้มค่ะ ตัวนี้เป็นสีใหม่ล่าสุดของแบบนี้ของคลิปนี้เลยนะคะ สีส้มนะคะ ใส่แล้วผ่องมาก ใส่แล้วสว่างมาก คุณแม่ดูค่ะ ใส่แล้วแบบดูไบรท์มาก ดูสดใสมากนะคะ ก็ตัวนี้แอบบอกว่าเก็บสีนี้ไว้ให้แม่เทงตัวหนึ่งนะคะ ใส่แล้วขาวมาก ก็ถ้าใครมีแบบนี้รุ่นนี้นะคะ สีอื่นไปแล้วก็สีส้มเป็นอีกหนึ่งทางเลือกค่ะ ก็ผ้าตัวนี้เป็น cotton 100% confirm ว่าใส่สบายไม่ร้อนไม่สากไม่หยาบไม่หนักผิวเลยค่ะ ราคาก็น่ารักด้วยนะคะ ราคาแค่ 690 บาทค่ะ โอนชำระจะส่งฟรีเก็บปลายทางบวก 50 บาทนะคะ ย้ำไซส์ให้อีกรอบหนึ่งค่ะ ตัวนี้เป็น free size มีไซส์เดียวเท่านั้นก็คืออกเสื้อ 44 นิ้ว วัดจากรักแร้ซ้ายมารักแร้ขวาช่วงนี้นะคะ 44 นิ้ว สะโพก 46 นิ้ว ความยาว 24 นิ้วค่ะน้ำส้มบอกเป็น guideline นะคะ ตัวเองอกจริงนะแค่ 33 นิ้วค่ะ ก็กำลังใส่เสื้อ 44 ในการรีวิวเหมือนกันนะคะ คุณแม่ลองเทียบไซส์กับตัวเองดูได้ค่ะ